สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ พบกันที่สวนนะครับ สวนหัวนานะครับ มาเก็บกระเจี๊ยบเขียวกับเฟื่องฟ้านะครับ
นี่ค่ะ
ปลูกไว้ประมาณ2 เดือนนะครับ ช่วงฝนหนักๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นลูกแล้วนะครับ
นี่
กระเจี๊ยบเขียวจะเก็บไปผัดแล้วนะครับ ประโยชน์มากมายนะครับสำหรับกระเจี๊ยบเขียวนะครับ ล้างลำไส้นะครับ ที่เขาทำ มันช่วย อะไรนะล้างลำไส้นะครับ ตามข้อมูลที่ผมอ่านมานะครับ นี่ก็ปลูกง่ายอยู่นะ ครับ
ปลูกง่าย นี่อันนี้ซื้อแบบเมล็ดพันธุ์มา
เมล็ดพันธุ์มานะครับปีที่แล้วเราได้จากสวนลุงสงนะครับ
อันนั้นกระเจี๊ยบขาว
อันนั้นกระเจี๊ยบขาว อันนี้กระเจี๊ยบเขียวนะครับ แต่ว่าผลมันคล้ายๆกัน
ผลคล้ายๆกันอยู่
ดอกไม่ใช่ผลขออภัยนะครับ แต่ว่าดอกคล้ายๆกันนะครับ อันนั้นจะเป็นสีขาวลูกใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ลูกใหญ่กว่านี้
ประโยชน์มากมายนะครับ ไปปลูกทานกันได้นะครับนี่ สีสันสวยงามนะครับ มันไม่ค่อยงามนะแต่ว่ามันก็
ต้นเล็กๆเองเลยตอนแรกคิดว่าไม่รู้มันจะเป็นลูกขนาดนี้นะ
ต้นเล็กๆแต่ก็ออกดอกมา มันจะ แล้วก็ไม่เคยลองเราก็ต้องลอง ไม่เคยปลูกเราก็ปลูกทุกอย่างที่มัน จะให้เราได้กินนะครับ แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายนะครับสำหรับ ผัก ชนิดนี้นะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่แตงไม่เป็นปลูกไล่กันในลักษณะของเวลาเดียวกันนะครับเนี่ยมันไม่เป็นนะครับ แต่บางส่วนก็เป็นแต่ว่าดินตรงนี้เราพยายามจะปรับอยู่นะครับ ใช้การตัดแต่ง เราพยายามจะปรับดินอยู่นะครับ ก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไป เรียกว่ามือใหม่ทำสวน แต่ว่าส่วนมากก็จะสำเร็จนะครับ ได้ลูกได้ผลมาให้เรารับประทานนะครับ อย่างผักบุ้งผักโอ้กล้วยหล่นนี่ ไงกล้วยหล่นนี่
เออกล้วยมันหักแล้วนี่
โอ้ยกล้วยหอมเขียวนะครับหล่นแล้วหักแล้ว
แม่บอกให้หักอีก
ต้องตัดไปบ้านแล้วนะครับ นี่ครับบางทีเราไม่ได้ออกมา นาหลายวันก็จะประมาณนี้นะครับ กับบรรยากาศเช้าๆนะครับ เอามาให้เห็นถึง การปลูกผักแล้วก็ได้ผลผลิตนะครับ เราปลูกหมุนเวียนนะครับ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยแต่ก็ได้ผัดใส่น้ำมันหอยได้ ทำกินนะครับ แกงหรือว่า แกงผัดต้มยำมีหมดนะครับตะไคร้ใบมะกรูดที่นี่นะครับ เรียกว่าผักใบแมงลักเงี้ยได้ผลผลิตนะครับมันญี่ปุ่นมันเทศ เรามี สายพันธุ์ที่เพาะไว้หมดนะครับ นี่ ขยายไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าทำแบบแนวแบบ กินเองนะครับผักขะแยงเอามาจากสวนป้าบัวบ้านโคกนะครับ เป็นแล้วนะครับนี่ เป็นประมาณนี้นะครับนี่ปลูกไว้ในน้ำเหมือนแกไม่เป็นนะต้องเอามาปลูกไว้บนอย่างนี้นะครับ บนโคก เราทำแปลงร่องๆอย่างนี้นะครับ ปลูกอะไรก็ได้กินหมดนะครับนี่แหละคือเรียกว่าโอเคมากๆแล้วนะครับสำหรับ รายจ่ายในแต่ละวันนะครับชอบนะครับ แบบนี้ บริหารกายบริหารใจแล้วก็บริหารสุขภาพด้วยการปลูกผักกินเองแบบนี้แหละครับ
แตงไม่ค่อยเป็นเลย
ไม่เคยเป็นเลยลากันบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายค่ะ
ป้ายจับว่า